รอไล่ตัดผมใหม่นะคุณคม ตอนนี้ขายดีไหมครับ โอ้ดีใจจังเลยแล้วแบบสดใสกันหมดเลยลูกชายก็มาลูกสาวก็มา
วันนี้มาครบค่ะ บอกว่ามากราบอาจารย์มากันครบเลย
ดีใจจัง ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะ ดีใจมาก แล้วก็ดีใจมากๆที่เห็นความสำเร็จของคุณคมคุณแพทแล้วก็ทุกคนนะครับ
อืมพี่
ดีใจมากเลย
พี่บอกเพิ่งได้เงินล้านจากปีเซียนเอง
เนี่ยเหรอได้เงินล้านจากปีเสียโอ้ดีใจจังเลย
ไปอยู่ข้างล่างค่ะล็อกสิบห้า
เอาไปอยู่ล็อกสิบห้า
น้ำแก้วที่บอกอาจารย์ไงคนนี้แหละ
อ๋อนี่เหรอ
ไปอยู่ข้างๆ happy สองร้าน happy มีความสุข คนอื่นเขาเงียบๆกันสองคนนี้มากันอยู่กันสองร้าน
ขายอะไรคุณโอขายอะไร
น้ำเงี้ยวข้าวซอยค่ะอาจารย์วันนี้เอามาฝากอาจารย์ข้าวซอยมาฝากอาจารย์ด้วย
น้ำเงี้ยว โอ้ขอบคุณครับ โอ้แล้วคุณคมราศีดีมากเลยเนาะ
จับเลย
อาจารย์ขาจากคนไม่มีติ่งหูมีติ่งหูได้แปลกประหลาดมาก
นี่ไง ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยต้องอย่างนี้
ถามอีกค่ะ
ต้องรวยทุกคนต้องสำเร็จทุกคนแบบนี้
ถามอาจารย์ นั้นให้มันมารับ
เราเข้าข้างในได้ไหมอาจารย์ร้อนมากเลย
อาจารย์
อ่าเดี๋ยวเข้าห้องครูก็ได้ครับ
ข้างใน ไปข้างในไป ไปคุณถามไปก่อน
โอ้โหเป็นเสี่ยหล่อเลย
เสี
เป็นเสี่ยแล้วนะนี่
ยโกเสียโก
เป็นเสี่ยคมแล้วนี่นี่ สาธุครับขอโชคดีร่ำรวยนะ สำเร็จแล้วสำเร็จอีกสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้ราบรื่นให้มีความสุขในทุกๆวันทุกวินาที ให้มีแต่คนดีๆ โอกาสดีๆหลั่งไหลเข้ามา อย่างไม่ขาดสาย เติบโตในเส้นทางที่เราเลือกแล้ว เติบโตในสายอาชีพที่เราเลือกแล้ว และให้เป็นตัวอย่างของผู้คนเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนนะ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
สาธุครับ ดีใจที่วันนี้ได้เจอกันอีกนะ และดีใจมากที่ได้มีร้านติดกัน เผื่ออาจารย์ไปจะได้เบิ้ลสองเลย ให้ร่ำรวยนะครับ ให้มีความสุขนะ ร้านค้าที่เปิดก็ขอให้คนสนับสนุนสนับสนุนค้ำชูคนนิยมชมชอบนะครับ เป็นที่รักของผู้คนเป็นที่รักของมนุษย์เทพและเทวดานะครับ
อันนี้ก็พูดถึงของเรา ก็เลย ขอบคุณค่ะ
มีโอกาสจะแวะไปที่ร้านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เขาได้หนึ่งล้านบาทจากปีเสียนะนี่
สองล้าน
สองล้านแล้วเหรอ
สองล้านกว่า
ดีใจจังเลยอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห นี่ของโปรดทั้งนั้นเลย ถั่วต้ม
ขนมบัวถั่วแปบแล้วก็หยกสด
ถั่วแปบ แล้วก็มีหยกสด
ค่ะ
ของชอบหมดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ราศีดีกันหมดเลยอ่ะ โชคดีนะ แข็งแรงทั้งกายและใจมีความสุขมากๆนะครับ ดีใจมากๆที่วันนี้เห็นความสุขความสำเร็จของคุณแคทคุณคม แล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้นในครอบครัว ให้มันทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆนะ ภูมิใจที่สุดเลย ดีใจมาก นี่เขาเพิ่งพ้นองค์พลักษ์หน้าทองรุ่นก่อนกันนี้ไง
ใช่ อาจารย์เพิ่งรู้ว่าคุณแพทมีลูกชายด้วย
ใช่ รู้วันนั้นแหละแล้วหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยเนาะ
ไม่ค่อยรู้
ใช่ป่ะ แล้วราศีดีหน้าตาดีออร่าเปล่งปลั่งกันทั้งบ้านเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เปิดบริษัทคนนี้จะเป็นหนึ่งในในเป็นในของอาจารย์ในเด็กดูแลของอาจารย์จะสมัครเข้ามาเลยคนนี้
อาจารย์กำลังจะเปิดโปรเจกต์ไอ้นี่ มีการคัดเลือก
ฝากน้องด้วยนะ
นะฮะเอาเส้นได้เส้นแล้วนี่ เป็นไงบ้าง มีความสุขดีนะ
ดีเลย ค่ะงานการงานก็ดีมากเลย
โชคดีนะ การงานก็ดีมาก
ได้งาน ได้งานดีค่ะ
โอ้ดีใจจัง
ดีค่ะ
ค่ะส่วนตัวเลย
ใช่อาจารย์ขนลุกเลยตั้งแต่แบบว่าวันวันนี้มาก็เป็น
อันนี้ปาฏิหาริย์
โอ้โหดีใจจังเลย
ปฏิหารย์
เป่าให้อีกรอบหนึ่ง รักมากๆเลยนะ โชคดีนะ โอ้ยินดีด้วยนะครับสำเร็จกันทุกคนเลย โอ้ดีใจจังเลยอ่ะ ดีใจมากเลย
ดีใจจริงเลย
นี่ก็จะสำเร็จตามมาติดๆ
ใช่ค่ะ